ครับเรามา ทำอะไรอยู่ร้านช่างเจ จะเข้าได้หรือเปล่าเนาะร้านช่างเจก็ได้ โอ้ รถหล่อมาจอดอยู่นี่ตัวนี้วันนี้
รถใคร
โอ้ รถหล่อไงรถใครจำได้ไหมทายสิ หนูว่ารถใครอ่ะ รถใครเอ่ยรถใครเอ่ยหล่อจัง
สวัสดีค่ะ
ถอย
แม่
ฟังอย่าเปิดเพลง
ถอยก่อนนะครับ
เกมมาทำอะไร
เดี๋ยวเรามา ดูนะ นี่ครับเรามาเอาถังมาส่งครับ รถวิ่งขี้ยางครับ
กลับไป เออ พี่ จะเสียบกล้องไม่ใช่เดินมาหาพี่โอ้โห
กลองอะไรอยู่ตรงไหน ฮะ
เสียบกล้องกันพี่เสียบกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวเจมัน
เสียบ เสียบกระโดยเหรอ
โอ้โห เสียบกล้อง
นี่รถกระโนยทมมาสกัดกระโนยทมนะครับเมื่อเฮ้ยเมื่อกี้เจอเจอกระโนยทมด้วยอ่ะ
ไอ้นัทอะ
นี่สวนตรงหัวงัว
โอ้ยเกือบตก
มาพี่ตังลงมานี่เห็นไหมเนี่ย ใครเนี่ยจำได้ไหมลงมา มาดูดิ
อยากใส่รองเท้า
จำได้ไหมหนูจำได้ไหม
เอารองเท้าแตะมาดู
รองเท้าแตะเอาเนี่ย
จะไปลองรองเท้าดู
นี่ก็ผมไปพับถังมา ตัวนี้แผ่นหนึ่งนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม แผ่นหนึ่ง มันจะได้เหมือนเหมือนกันกับถังที่ผมพับอะแผ่นหนึ่งสเตนเลสหนึ่งจุดห้านะครับใครใครที่อยากได้ถังนะครับถังแบบถังแบบเนี้ย มันจะใช้แผ่นหนึ่งพอดี มันจะใช้แผ่นหนึ่งพอดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะใช้แผ่นหนึ่งพอดีเลยครับ เนี่ยที่ผมทำถังมาเนี่ยเห็นไหม มันจะได้แผ่นหนึ่งพอดีเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ อันนี้ผมก็ทำฝาข้างมาปิดเห็นไหม นี่ครับ ทำแบบนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ประกบข้าง ประกบข้างแล้วก็เชื่อมแล้วก็ทำฝา ทำมัดพับข้างบน ก็ได้ เจ อะไรรถบางฝุ่นตลับอะไรชับตโยเหรอ
น่ารักผมตลอด
นี่นี่นี่มันเตรน
ไม่เลย
อ๋อปรับระมวยมวนอ่ะบงบางฝุ่นทำไม
ลึกน้อยจะลุยดิ อ๋อแล้วเมื่อกี้ยังส่งมาดิ
ฮะ โอ้มีประมาณ สี่ห้ามวนอ่ะ ปอง ยางแบนตัวนี้ ยางแบน
แต่แม่นรถลังแน่นเลย เชื่อเป็นกลอง
รถยางแบนเลยนี่ โอ้ เสร็จ ซื้อต่อเด้อ
ขายขาย
นี่แหละ
ห้าพัน
อีแม่ติงโมบายเปิ้ลมารัวห้าพันนะ สาระด้วยนี่
นั่นแล้วนั่นแล้ว
ปอง ถ่ายลงคลิปเลย
พี่อย่าเพิ่ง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 ถ่าย
เอ้ยดักแทนเลยนี่
เออใส่นี่แหละ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรแล้วได้แล้ว ไม่รู้แล้วยกใส่รถก่อนแล้ว
เออจ่ายเงินก่อน
เอาเกี่ยวอะไรไอ้ไม่เห็นเสื้อขาวอยู่ในรถบ่ สตาร์ทว่ะ รออยู่นะนี่ มาดูรถเสียปองครับ เฮ้ยไม่ได้เปิดฝาท้าย ฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อนแป๊บนึงไอ้เจ๊คนตี
มา
เจ๊ คนตีดิ
คนที่เซ็ตเลย บนได้
ลองเบิ้ลดูดิปองลองเบิ้ลดูดิ เบิ้ลดูดิ
ยังมีอีกเมื่อมันรับ
ไม้ลองเบิ้ลดู เบิ้ลก่อนค่อยเชื่อม
ยังไม่รอบเต็มบ้านเปียกระดานเลยเนาะ
เจ้าโอ้ยโยแม่ตะตุรถสั้น ได้แล้วครับ
มา จะเอาไปเลย
เอามานี่เลย
เดี๋ยวว่า
ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาเท่าไหร่นี่
ดูอะ นัดท่อมอไซค์ยังปะ
แต่ยกกูได้
แน่นอนอะร้านช่างเจอะ
มองอะไรก็ได้
ปกติซื้อใหม่กับราคาปะนี่แม่งซูซีกันเลยอะ
คนเราต้นทุนชีวิตมันไม่เหมือนกันพี่
<laughs> ใช่ไหม
ถ้าคนเรามีตังค์เราก็ซื้อใหม่เลย
โอ้ธรรมดาแล้วรถหมดงวดแล้วก็จะใส่ท่อไหนก็ได้เนาะ
อย่าไปว่าเขา
เคาะเบาๆก็ได้ทุกวัน
เขาไม่ได้ทำ ยูทูบหนังโป๊เหมือนพี่เรามีตังค์
เคาะอะไร
แค่นี้ แค่นี้ใช่ไหมเจ
นี่เนี่ยดู เนี่ยเป็นหนึ่งสอง
พี่วันๆเดินถ่ายแต่พี่ฝรั่งเนาะพี่ก็มีตังค์
เอาทำไมเองจะให้พี่ลอดไปฝั่งนู้นล่ะ
ยิ่งยาวยิ่งดีเนาะ
ก็วนตรงนี้วะ เจ ก็วนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยออกไปวะ มีค่าเท่ากันเลย นี่ใส่งี้แหละพี่จะใส่งี้แหละ
ระดับเลสต้องใส่แบบนี้ถ้าใส่เลสอะ
ฮะ
ระดับเลสต้องได้ใช่
ก็เขาไม่ขายปลาให้เนาะทำไงได้เนาะคนเราอย่างนี้แหละ เขาดังแล้วเขาลืมเราอย่างนี้แหละ
ดังเลยเลยใครดังกว่าใครดังกันแน่พี่ ไป ไอ้ผมก็หากินตามตาม
เอออย่างนี้แหละ
ไม่ได้แบบพี่
รถไม่ใช่เจ้รถเขาหมดงวดแล้วเขาก็ลืมเราอย่างนี้แหละ ตอนรถเขามีงวดโอ้ยเราทำรถเขาจนเนาะ ทั้งวันทั้งคืน พออย่างนี้เขายิงเนาะ ยิง เฮ้ยอย่าบอกเขาว่าเอ้ยอย่าว่าเขาตอนนี้เราต้องง้อเขาก่อนใช่ไหมเพื่อเขาไม่ให้งานเราไง <laughs>
พูดแล้วรูปก่อน
ทำไมจะอายทำไม เวลาไปหาสาวๆทำไมไม่รู้จักอาย เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ก็
โอ้ยนี่ไง
สี่ร้อยห้าสิบครับซื้อท่อใหม่
ปะปะปะได้ไหมพี่
ปะได้
ไปแค่นั้นแหละ
นี่หาไปขนาดนี้เลยเมื่อวานนี่ อืมแห่งท่า นี่แหละแป๊บยัดกรวยนี่
ให้มันนอนเล่นเลย
เก็บผู้แดงตู้มัดไปเลย
นี่เมื่อวานพี่เอาแป๊บตัวนี้ยัดกรวยจี
เวลาจริง
มัดไปเลยเลย
สุดแซมสุดแซมทอดปลาซิงโทรปลา
สแตนเลส โอ้ท่อเยอะมาก โอ้ช่างเจขายเศษเหล็กตัวนี้
เดี๋ยวดูหลังเลยนะ
ไงเราเชื่อมได้อะ
สั่งการสักนิดนะ นิดเดียวเด้อเบาๆ
อีกอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกอีก พอพอ
พอพอพอ
ลองเบิ้ลดูดิปอง มันบวมแตกอยู่ ผมพับมาเงี้ย มันสวมปิดได้เลย
ใช่ใช่
คือเขาพับมาเป็นทรงเราไม่ต้องเชื่อมไงเราเชื่อมแค่ข้างอย่างเดียว แล้วก็ไล่ไล่ตรงตรงนี้ นี่ครับ เนี่ยไล่ตรงนี้เอา แล้วก็แปะฝา แล้วก็เจาะรูแค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่ต้องใส่รางแบบนี้ เนี่ยผมจะทำแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเหมือนคันนี้แหละ ใส่ก๊อกเอาแต่คันนี้เขาไม่ได้ใส่ถัง กุอยู่ข้างในเลย ผมเชื่อมปิดหมดอะ เนี่ยข้างในเนี่ยผมเชื่อมหมดเลย เชื่อมหมดแต่ของผมมันเป็น เหล็กเหมือนอย่างนี้แหละ กุ กุใหม่หมด น่าจะบานปลายเนาะ อันนี้ท่อเก่าใช่ไหม ช่างเจก็เปื้อนนะครับ อย่างนี้แหละคนไม่มีเมียนะครับ
เย้ บ้านไหน
ถ้าคุณมีเมียก็จะสะอาดกว่านี้นะครับ โสดนะครับโสด แต่วันนั้นน้องอะไรไม่รู้โทรมาไปดึงพี่เข้าเฉยเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เห็นหน้าสาวด้วย
เลอะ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 
โอเคครับเดี๋ยวยังไงรอชมคลิปต่อไปว่าเราจะทำแบบไหนกันบ้างครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ